ผ่อนถูกมากนะครับคุณผู้ชมคันนี้ Honda City 1.5V Plus นะฮะสภาพของคอนโซลคือสวยเดิมนะครับนี่นะฮะพวงมาลัย multifunction แบบงดงามเลยนะคุณผู้ชมผมอยู่ในตัวรถนะคันนี้ Honda City นะครับ 369,000 บาทผ่อนอยู่งวดละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น 6,000 กลางๆนะ 6,500 6,600 ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูนะฮะเหยียบเบรกกดปุ่ม push start นี่นะครับเสียงเครื่องยนต์สบายๆเงียบๆแบบนี้ผมเปิดประตูให้ฟังอยู่ด้วยนะฮะเนี่ยเลขไมล์ 134,000 โลถือว่าน้อยเลยสำหรับรถปี 14.15 นะครับวิ่งปีนึงไม่เท่าไหร่เองนะฮะไมล์ 130,000 โลคุณผู้ชมกับราคา 369,000 บาทจอทัชกล้องถอยแอร์ออโต้เห็นไหมฮะมีให้ครบหมดเลยออปชั่นนะครับกล้องถอยใช้งานได้นะครับฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบตัว Honda นะฮะแล้วก็รถที่ราคาผ่อนถูกๆแบบนี้นะครับผ่อน 6,000 กว่าบาทนะฮะ369,000 บาทเรื่องราคานะครับฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมบิวเพชรยนต์นะฮะคุณผู้ชมสวัสดีสำหรับเดือนเมษาด้วยนะครับวันนี้วันที่1เมษาเลยนะฮะบิวมีรถสวยๆให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับอีกหนึ่งคันนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะฮะไว้ใช้งานคันนี้ได้เป็นตัวท็อปๆเลยนะครับคันนี้เป็น City นะฮะ 1.5V Plus นะคุณผู้ชมปี 2014 นะครับจดทะเบียนปี 2015 นะฮะราคาของคันนี้นะผมบอกเลยว่าประหยัดสบายกระเป๋านะครับผ่อนอยู่งวดละประมาณ 6,000 ปลายๆนะครับ 6,600 อะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับคันนี้ผ่อนสบายด้วยนะครับแล้วก็ได้รถตัวท็อปๆไปด้วยและเลขไมล์ก็ไม่เยอะนะครับสำหรับรถปี 14.15 เนาะเลขไมล์ 134,000 โลนะครับราคาเนี่ยตั้งขายอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมผ่อนอยู่งวดละประมาณ 6,000 กว่าบาทเองนะครับผ่อนสบายๆได้รถตัวท็อปไมล์น้อยๆไปใช้งานนะครับ City 1.5 V Plus นะฮะเดี๋ยวพาไปดูนะครับรายละเอียดของตัวรถคันนี้มีอะไรกันบ้างนะคุณผู้ชมนะครับต้องบอกเลยว่าสวยนะครับคันนี้ City เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่อง สมรรถนะนะครับของ Honda เนาะ ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่สวยเลยออปชั่นแบบจัดเต็มเลยนะฮะแอร์ออโต้จอทัชอะไรพวกนี้เดี๋ยวมีให้ดูนะครับเดี๋ยวไปชมกันคุณผู้ชม ในเรื่องของด้านหน้าตัวรถก่อนนะครับด้านหน้าตัวรถเนี่ยโฉมนะครับจะได้เป็นไฟฮาโลเจนแบบนี้นะครับ multi-reflector เนาะคุณผู้ชมไม่มีคราบ เขาเรียกอะไรนะ ไม่หมองไม่ขุ่นเนาะคุณผู้ชมไม่แตกลายงานะครับสวยๆเดิมๆเลยนะฮะสีผิวพรรณด้านหน้าตัวรถนะครับเรียบเนียนนะไม่มีตำหนิติเตียนอะไรให้เห็นแล้วนะครับกันชนด้านหน้าเนี่ยติดสเกิร์ตมาเรียบร้อยแล้วก็ไฟตัดหมอกมีติดมาให้ด้วยนะนี่โฉมสวยๆแบบนี้เลยนะซิตี้ก็ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สมรรถนะดีนะครับขับในเมืองก็ได้ออกต่างจังหวัดก็ได้ด้วยเครื่องยนต์ 1.5 iVTEC ของเขาเนาะ มันก็ เอาเรื่องอยู่นะสำหรับตัว iVTEC เนาะรู้กันอยู่นะสำหรับใครที่ กำลังมองหารถ Honda หรือเล็งรถ Honda อยู่นะฮะเครื่องยนต์ iVTEC นี่ขึ้นชื่อเลยเทคเปิดโลกเปลี่ยนนะครับสำหรับล้อแม็กนะคุณผู้ชมได้เป็นล้อแม็กอลอยนะครับจากโรงงาน4รูแบบนี้นะครับติดมาพร้อมกับยาง Bridgestone ด้านล่าง สวยๆงามๆเลยคุณผู้ชมเบ้าโช้คซุ้มล้อเนียนกริบ นะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับคุณผู้ชมดูเนาะ นะฮะโครงสร้างเดิมๆนะครับจุดซีลจุดตะเข็บเม็ดอาร์คยังอยู่ครบถ้วนนะฮะเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆเนี่ยส่วนเว้าส่วนโค้งคมชัดนะครับไม่มีลักยิ้มไม่มีบุบอะไรเลยนะสเกิร์ต ติดมาให้เรียบร้อยสำหรับตัวซิตี้นะฮะคุ้มนะครับ 369,000 ได้ V พัดไปใช้งาน นะฮะผ่อนอยู่งวดละ 6,000 กว่าบาทด้วยนะคันนี้ยังไม่ติดฟิล์มมาให้นะครับสำหรับใครมาซื้อคันนี้ผมติดฟิล์มให้ฟรีนะฮะกระจกเนี่ยเดิมแท้ทุกบานดูนะครับ Honda นะฮะ Honda ทุกบานเลยนะครับเปิดมาดูแผ่นเพจกัน นี่นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ หัวนงหัวน็อตต่างๆเนาะคุณผู้ชมเดิมๆนะครับต้องบอกเลยนะฮะว่ารถของทางเพชรยนต์ทุกคันนะครับเน้นความเดิมนะครับต้องเดิมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือโครงสร้างเนี่ยต้องเดิมนะฮะต้องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาถ้ามีชนมาต้องไม่มีถึงโครงสร้างนะฮะ เนี่ยอันนี้คือเพชรยนต์ต้องเน้นมากนะครับ เวลาซื้อรถเข้าเนาะเอามาขายเนี่ยนะ คุณภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะฮะชื่อเสียงของแบรนด์เพชรยนต์เนี่ยเขาจะไม่ให้เสียอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมสบายใจได้ตรงนี้เลยนะแล้ว บอสผมเนี่ยเป็นหัวหน้าเป็นนายกสมาคมรถมือสองด้วยนะครับไว้ใจกันได้สบายใจได้เลยนะฮะนี่ด้านท้ายของซิตี้คันนี้นะครับสวยๆงามๆนะเซ็นเซอร์ถอย4จุดนะครับคุณผู้หญิงขับนี่ก็สบายใจได้เลยนะมีเซ็นเซอร์ถอย4จุดนี่คือ เสียงเตือนลั่นนะ <laughs> ต้องบอกงี้ถอยสบายนะครับ มีถึง4จุดเลยสเกิร์ตด้านหลังก็มีนะฮะไฟทับทิมก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะรูปโฉมด้านหลังงดงามเลย Honda City นะครับ สวยๆงามๆคุณผู้ชม ตูดเป็ดนะสปอยเลอร์นะครับเห็นไหมฮะ เรียบเนียนนะครับสีผิวพรรณผมเดินให้ดูสีผิวพรรณก่อนเนาะนะฮะเดี๋ยวไปเปิดฝาท้ายหลังดูกันนะครับฝาท้ายหลังเนี่ยตัว V Plus เนี่ยก็เปิดได้จากรีโมทนะครับรีโมทเนี่ยเป็นกุญแจ Smart Keyless แบบนี้นะฮะไม่มีดอกไขนะครับเป็นปุ่ม Push Start ด้านในนะฮะมือเปิดก็เป็น Smart Entry นะฮะงดงามนะครับลองเปิดดูนะครับเรียบร้อยกดค้างไว้เนาะเปิดนะครับด้านหลังเนี่ยหัวน็อตด้านหลังนะครับคุณผู้ชมเดิมๆนะครับไม่เคยขยับเลยไล่มาก่อนเลยนะตัวลงตัวเลขอยู่ครบถ้วนนะครับซีลนะฮะเล็บจิกเข้าแบบนี้นะครับกดเบาๆไปนะฮะเนี่ยเป็นรอยเล็บเลยเดี๋ยวมันจะหายเองนะครับมันจะไม่อยู่อย่างนี้นะเดี๋ยวมันหายเองรอยเล็บจิกให้ดูว่าฝากระโปรงเนี่ยเดิมแท้นะครับไฟท้ายก็เดิมแท้นะครับเนี่ยไทโคอิโตะนะครับไทโคอิโตะเดิมแท้เลย นะฮะด้านหลังหายห่วงนะครับเดิมๆหัวน็อตไม่เคยขยับ นี่นะซีลเดิมๆเนี่ย ตามตะเข็บต่างๆเนาะเม็ดอาร์คที่ท้ายนะครับเดิมๆเลยแบบนี้ย้อนแสงนิดนึงนะคุณผู้ชมขออภัยด้วยนะถ่ายตั้งแต่เช้าให้ดู นะครับ เดิมๆนะครับเดิมๆด้านท้ายเนี่ยก็มีตัวกันเขาเรียกถาดรองหลังของซิตี้ติดมาให้นะถ้าไปซื้อแยกแผ่นนี้ก็600-700นะประมาณ750 บาทนะถ้าไปซื้อแยกเนาะแค่นี้แผ่นเดียวนะครับอันนี้ก็มีติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เครื่องมือยางอะไหล่อยู่ครบถ้วนนะครับด้านหลังนะครับรอยซีลทางมะพร้าวสีแบบนี้เลยนะฮะด้านหลังรถทุกคันน้องคุณผู้ชมสีซีลทางมะพร้าวเนี่ยอันนี้เขาเรียกซีลทางมะพร้าวนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วยังไม่รู้นะฮะซีลทางมะพร้าวด้านหลังต้องเป็นสีนี้นะครับถ้าซีลตัวนี้ทั้งเส้นแบบเนี้ยมันเป็นสีเดียวกับตัวถังเมื่อไหร่นะซึ่งเป็นสีเทาอย่างเงี้ยสันนิษฐานได้เลยนะครับว่ามีการชนแล้วก็ทำสีมานะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเหตุการณ์ที่จะต้องให้ทำสีนะครับก็มีไม่กี่อย่างเนาะเหตุการณ์ที่ให้ทำสีก็ตามนั้นนะคุณผู้ชมแต่อันนี้เดิมๆนะครับสีเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้เลย นะฮะ ดูรถแล้วก็ถือว่า ให้ความรู้ไปในตัวนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วยังไม่ทราบเนาะสำหรับใครที่ทราบแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ ก็ชี้แจงให้คุณผู้ชมที่ยังไม่ทราบแล้วกันนะครับเนี่ยเดิมๆนะครับด้านหลังเนียนกริบเลย นะไม่มีชนหนักมีความจมน้ำนะครับรถของทางเพชรยนต์ทุกคันนะฮะคุณผู้ชมสบายใจได้นะฮะ ด้านหลังนะครับกระจกก็เดิมแท้นะครับกระจกเดิมแท้ด้านหลังนะมีไล่ฝ้านะครับเสาอากาศแบบ shark fin นะครับครีบปลาฉลามนะฮะเป็นตัว V พัทนะครับคุณผู้ชมนะมือเปิดเป็น Smart Entry แบบนี้นะครับเนี่ยกดตุ๊บมันก็จะล็อกก็จะปลดล็อกอัตโนมัติอันนี้ล็อกแล้วนะฮะจริงๆดึงเฉยๆมันก็ปลดล็อกให้แล้วนะเนี่ยนะครับ พอกุญแจอยู่ใกล้ๆเนาะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะฮะในส่วนของเอาเริ่มที่แผงประตูก่อนนะแผงประตูนะฮะแดชบอร์ดโดยรวมเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยแล้วก็ตัวที่พิงแขนเนี่ยพักแขนเนี่ยจะเป็นสีเบจนะครับหรือสีครีมนั่นเองนะฮะน้ำตาลอ่อนก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับก็เป็นดีไซน์ของทางซิตี้นะฮะประตูนะครับเดิมๆเม็ดอาร์คเห็นแบบนี้เลยนะฮะรอยซีลเล็บจิกเข้าแบบนี้นะครับประตูเดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรนะฮะมาดูที่ประตูด้านนี้ต่อนะสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับสติกเกอร์ลมยางติดอยู่ครบถ้วนนะไม่ลอกไม่อะไรเลยนะครับรถเดิมๆหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะไม่มีรอยไขไม่มีรอยไขควงเอาไปไขเลยเนาะ นะฮะตามนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถราคาประหยัดประหยัดไว้ใช้งาน City เป็นอีกหนึ่งคันที่สมรรถนะดีนะฮะแล้วก็ราคาประหยัด ราคาประหยัดในที่นี้นะคุณผู้ชมต้องบอกว่าตัว Honda เนี่ยราคาเขาแข็งนะครับไม่ว่าจะซื้อหรือจะขายนะราคาเขาแข็งปักเลยนะถ้าไปเทียบสมมุติว่าตัว Toyota เนี่ยปี14อย่างเงี้ยนะฮะราคาไม่ได้เท่า City นะ Toyota ถูกกว่านะครับ City นี่ถือว่าราคาแรงกว่านะครับราคาเขาแข็งจริงนะซื้อไปคุ้มแน่นอนนะครับเบาะนะครับได้เป็นเบาะสีเบจนะครับหรือสีน้ำตาลอ่อนแล้วแต่จะเรียกเหมือนที่ผมแจ้งไปนะครับได้เป็นเบาะผ้าแบบแน่นๆแบบนี้สวยงามเลยนะครับคันนี้สภาพสมบูรณ์มากนะฮะสมบูรณ์มาก ไมล์แค่ 130,000 โลคุณผู้ชมถือว่าไมล์น้อยนะไมล์ 130,000 โลรถวิ่งมา9ปีนะครับปี14นะฮะรถวิ่ง9ปีสภาพเนียนกริบนะฮะหลังคาไม่มีรอยเจิมไม่มีฉีกขาดนะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้คุณผู้ชมดูนะกุญแจเป็น smart keyless นะ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะพวงมาลัยนะครับสวยๆแบบนี้นะฮะได้เป็นพวงมาลัย multifunction เดิมๆจากโรงงานนะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะฮะไม่มีรอยสึกหรออะไรเลยนะดีไซน์ของทาง Honda เขาก็โฉบเฉี่ยวนะในเรื่องของการดีไซน์คอนโซลเนาะมันดูแบบทันสมัยนะครับนี่คือรถปี14แล้วนะมันดูทันสมัยมันดูหรูแบบนี้เลยนะครับเกียร์ออโต้เนาะอ่ะขึ้นไปบนรถนะครับ จอนะครับเนี่ยจอมีมาให้นะครับ CD FM AM อะไรได้หมดเลยจากตรงนี้แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะตามสไตล์รถตัวท็อปๆนะครับปุ่ม push start อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มนะครับทีเดียว นี่คือรถปี 14 คุณผู้ชม เสียงเครื่องนี่แทบจะไม่ได้ยินนะเครื่องเสียงเพลงเพราะด้วยไหมฮะ เนี่ยคือข้อดีของ Honda เลยนะ เพลงเพราะมากลำโพง 8 ตัวนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบแอร์ออโต้นี่คุณผู้ชมน่าจะได้ยินเสียงลมเดี๋ยวผมขอเบาก่อนเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับก็เป็นระบบสัมผัสนะสำหรับแอร์ออโต้นะฮะมันไม่ได้มีปุ่มขึ้นมานะครับเมื่อกี้เราดับเครื่องอยู่มันจะไม่มีแสงอะไรเลยเห็นไหมคุณผู้ชมหน้าจอมันจะมืดๆเลยพอสตาร์ทเครื่องปุ๊บตัวปุ่มกดจะมาให้เลยแล้วก็เป็นตัวสัมผัสนะฮะเนี่ยเพิ่มตัวสัมผัสแบบนี้เพิ่มลมเพิ่มอะไรนะกดออโต้ปุ๊บมันก็จะเร่งของมันเองเลยปกตินะตามรถออโต้นะจอ touch นะครับนี่จอ touch screen กล้องถอยมีอะไรมาให้หมด นะครับ สวยๆเลยนะ V พัทนะครับคุณผู้ชมนะเลขไมล์ดูตามนี้นะครับ 134,600 โลคุณผู้ชมสำหรับเลขไมล์นะครับ แล้วเมื่อกี้ผมสตาร์ทเครื่องเนี่ยผมก็เปิดรถให้คุณผู้ชมฟังด้วยนะว่าได้ยินเสียงเครื่องจากข้างนอกมานะครับว่าเสียงสตาร์ทเป็นยังไงนะ อาจจะ ไม่ค่อยได้ยินนะเพราะว่าผมยังตกใจเลยสตาร์ทเครื่องแล้วคือเงียบ นะถือว่าเงียบเลยลองปิดประตูปุ๊บเสียงข้างนอกนี่ไม่ได้ยินเลยนะครับเสียงที่เดินเครื่องอยู่นะถ้าไม่เร่งนะแต่ผมลองเหยียบคันเร่งดู เนี่ยถึงจะได้ยินนะครับไม่งั้นแทบจะไม่ได้ยินเลยนะสภาพคอนโซลคือสวยเดิม นะครับสวยเนียนกริบแบบนี้เลย นะฮะ ใบสคบนะผมให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับใบสคบนะผมแจ้งคุณผู้ชมตามจริงแบบนี้เลยนะครับ Honda City นะฮะ 1.5V Plus 369,000 บาทปี 14 นะเลขไมล์ตรงนะครับผมไม่เคยบอกเกินบอกผ่านนะคุณผู้ชมผมบิวเพชรยนต์นะครับขายแบบซื่อตรงกันแบบนี้นะราคาได้ราคามาแบบไหนผมบอกราคาแบบนั้นไม่เคยบอกผ่านแม้แต่บาทเดียว นะครับฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยสำหรับใครที่กำลังมองหารถเนาะนะฮะซื้อกับผมนะ สบายใจได้นะครับผมไม่เคยบอกเกินไม่เคยบอกผ่านคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับมีอะไรตรงไหนบอกมีนะฮะรถมีตำหนิตรงไหนบอกว่ามีนะครับรับได้รับไม่ได้เปลี่ยนคันนะแต่คันนี้เท่าที่ดูก็คือยังไม่เห็นมีตำหนิตรงไหนนะครับ สวยๆเลยเนี่ยเบาะด้านหลัง นะฮะ สวยๆงามๆคุณผู้ชมใครกำลังมองหาเนาะ Honda นะครับไว้ใช้งานหรือรถที่ราคาผ่อนถูกๆไว้ใช้งานเนี่ย คันนี้เป็นหนึ่งคันที่ตอบโจทย์ผมแกะ เปิดฝากระโปรงให้ดูเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างด้านหน้าตัวรถพร้อมกับสตาร์ทเครื่องไว้แบบนี้เลยนะคุณผู้ชมอยากให้ได้ยินเสียงเครื่องนะครับว่าเครื่องมันเดินเป็นแบบเสียงเครื่องเดินเป็นยังไงนะสำหรับ Honda City คันนี้นะครับผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทคุ้มนะคุณผู้ชมได้รถเอี่ยมๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับไมล์แค่ 130,000 โล130,000 โลนะครับถือว่าคุ้มเลยนะเดี๋ยวไปชมกันในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์เนาะคุณผู้ชมครับ ห้องเครื่องยนต์คุณผู้ชมได้เป็น Honda i-VTEC นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปนะฮะ 1.5 ลิตรนะครับ 1,500 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับได้สูงสุดถึง E85 นะฮะ4สูบแถวเรียงนะครับ บอกเลยว่าแรงนะ 1.5 ก็เพียงพอสำหรับ Honda City นะครับเหยียบไปแล้วเทคเปิดเนี่ยโอ้โหวิ่งกระฉูดนะฮะไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็น้ำมันเรื่องอัตราการกินน้ำมันเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างกำลังดีนะอยู่ประมาณ 14-15 โลลิตรประมาณ 15 โลลิตรประมาณนี้ Honda City เครื่องมันเล็กนะฮะมันก็จะประหยัดหน่อย 15-16 โลลิตรเนี่ยได้อยู่นะครับสำหรับ Honda City เนาะนะก็สวยๆงามๆอีกหนึ่งคันสภาพของห้องเครื่องนะเสียงเครื่องยนต์ก็เดินสะดวกสะดวกแบบนี้เลยนะไม่สำลักไม่อะไรเลยนะครับไม่มีคราบไหลเยิ้มของเหลวไหลรู้สึกมาให้เห็นนะครับ สวยๆงามๆแบบนี้สภาพเครื่องยนต์ นะให้ดูห้องเครื่องก่อนเนาะนะจุดแต้มมาร์กสีโรงงานต่างๆอยู่ครบนะปั๊มเบรก ABS นะครับนี่ นะไฟหน้าก็เดิมนะครับเดิมแท้นะฮะไทโคอิโตะ นะครับโครงสร้างสวยๆนะฮะรอยซีลนะครับทางมะพร้าวนะฮะของ Honda เนี่ยซีลเนี่ยจะเป็นสีนี้นะคุณผู้ชมตัวซีลทางมะพร้าวเนี่ยถ้า Toyota เนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ย Toyota เนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัวถังรถนะครับแต่ Honda เนี่ยเขาจะออกแบบมาเป็นสีนี้นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้เลย นะก็สวยๆงามๆนะครับหัวนงหัวน็อตไม่เคยขยับนะด้านในนะฮะ โครงสร้างด้านหน้าตัวรถนะครับ คานต่างๆนะหม้อน้ำนะครับ สวยงามเลยนะฮะ สมบูรณ์นะครับคันนี้ถือว่าสมบูรณ์เลยใครที่ สนใจนะฮะติดต่อผมมาได้เลยนะครับ 0855366287 นะครับผมบิวเพชรยนต์นะครับส่วนฝากระโปรงเนี่ยหัวน็อตเนี่ยดูแบบนี้นะฮะมันมีการขยับมานะฮะมันมีการขยับมาก็บอกกันตามตรงนะครับ พวกนี้ต้องเก็บงานนะครับเก็บงานสีของฝากระโปรงพวกรอยสะเก็ดหินเนาะคุณผู้ชมนะ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวลว่าหัวน็อตขยับมารถมีอะไรหรือเปล่านะครับไม่มีปัญหานะครับมันเป็นเรื่องงานสีของสะเก็ดหินนะครับเนี่ยดูได้จากอะไรนะซีลด้านข้างเนี่ยเดิมๆเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้นะครับซีลเดิมๆนะถ้ารถซ่อมฝากระโปรงมาซีลไม่เดิมแล้วนะครับพูดกันง่ายๆเลยนะครับสติ๊กเกอร์เนี่ยยังอยู่ครบถ้วนนะเหรียญบาทเห็นไหมรอยเหลืองเลยเพราะว่าฝากระโปรงเดิมเหลืองนี่เหลืองมาจากเก่านะฮะเก่าเพราะรถวิ่งมา9ปีนะสติ๊กเกอร์มีรอยเหลืองเลยไหมฮะก็สติ๊กเกอร์เดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆสติ๊กเกอร์ต่างๆติดอยู่ครบถ้วนนะฮะ เนาะ สวยๆงามๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะครับสำหรับ Honda City คันนี้นะฮะ 1.5 V Plus นะครับปี 2014 จดทะเบียนปี 2015 นะครับ 369,000 บาทเท่านั้นผ่อนงวดละ 6,000 กว่าบาทเนาะคุณผู้ชมสำหรับใครที่กำลังมองหารถ ราคาประหยัดประหยัดไว้ใช้งานผ่อนถูกๆผ่อนสบายนะผ่อนไม่เหนื่อยนะครับคันนี้เป็นหนึ่งคันที่ตอบโจทย์เลยนะเงินเดือน 15,000 ก็ออกรถคันนี้ได้แล้วนะครับสำหรับตัว Honda City 1.5 V Plus คันนี้ได้เป็นตัวท็อปๆนะออปชั่นแบบจัดเต็มจอทัชกล้องถอยนะแอร์ออโต้นะครับ สบายๆเลยนะผ่อนสบายนะครับเงินเดือน 15,000 ออกรถได้นะสบายๆอย่างที่ผมแจ้งนะครับ สำหรับใครที่สนใจติดต่อมาเลยนะฟรีดาวได้ไหมฟรีดาวได้นะครับคันนี้ ฟรีดาวน์ได้เลยนะฮะไม่ต้องออกรถเนี่ยไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยนะครับมาแต่ตัวนะฮะ ก็เอาคันนี้กลับบ้านได้เลย แจ้งกันไปอย่างนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะฮะ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการนะฮะเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูเรื่องรายละเอียดการออกรถนะฮะเรื่องรายละเอียดของตัวรถคันนี้ต่างๆนะครับติดต่อสอบถามได้เลยนะไม่ว่าการยังไม่จบไม่มีปัญหานะครับ สอบถามได้ทุกเรื่องนะฮะสำหรับวันนี้ ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ